ตอนรอบนั้นที่ผมทำผมก็จะใส่เกลือหน่อย ผมต้องตำด้านล่างอีกแล้วครับผมทุกคน ไม่ได้เสียงดัง รอบนั้นที่ผมทำผมจะต้มผมทุกคน ต้มก็ดีนะทุกคน เพราะว่าไร้น้ำมันนะ อดใจไม่ไหว อร่อย ทนดู ทนดูน้ำพริกปลาทู แหนมครับผมทุกคน ว้าว ผมจะบอกทุกคนว่าใบแมงลักหอมมาก ทนดูใบแมงลัก กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักกันทุกคนกันด้วยผมทุกคน นี่ทุกคนคือว่าวันนี้ผมจะมาทำน้ำพริกปลาทูครับผมทุกคน คือว่าผมได้ทำการทอดปลาทูเสร็จแล้ว แล้วก็มีแหนมด้วยจะมากินกับน้ำพริกปลาทูครับผมทุกคน แล้วก็มีเนี่ย คือว่าพริกกระเทียมหอมแดงอะไร ผมได้ทำการหั่นเสร็จหมดแล้วผมทุกคน เนี่ยมีพริกลูกโดดแล้วก็มีพริกแห้งพริกสดด้วยผมทุกคน แล้วก็มีผักใบแมงลักแล้วก็มีผักกาดขาวผมทุกคนนี่ เดี๋ยวผมจะมาตำพริกกันก่อนเลยผมทุกคน วันนี้เรามาแบบว่าเร็วๆมากเลย นี่ทุกคน โหหอมมากทุกคน กลิ่นหอมในการคั่ว ผมจะใส่เกลือนิดนึงครับผมทุกคนสมมติ ตอนรอบนั้นที่ผมทำผมก็จะใส่เกลือหน่อย ผมต้องตำด้านล่างอีกแล้วครับผมทุกคน ไม่ได้เสียงดัง ทุกคนต้องเอาผ้ามาลองแล้ว ลองผ้าก่อน เสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวผมต้องทำการปอกนี่ทุกคน ปอกปลาทูครับผม ต้องแกะกระดูกด้วย นี่ทุกคนดูปลาทู นี่ แกะปลาทูผมทุกคน ผมไม่ได้บางทีผมไม่ได้ใส่หมดนะ ผมคิดว่าผมจะเก็บไว้กินด้วย กินกับเนื้อปลาทู ผมชอบ หอมมาก รอบนั้นที่ผมทำผมจะต้มทุกคน ต้มก็ดีนะทุกคน เพราะว่าไร้น้ำมันนะ แต่วันนี้ผมเลย ทอดหน่อยครับผมทุกคน เอามาทอด นี่ทุกคนดูเนื้อเน้นๆ หอมด้วย อดใจไม่ไหว อร่อย ผมกำลังหุงข้าวอยู่ด้วยผมทุกคนยังไม่สุกเลย ไม่แน่สุกแล้วหรือเปล่า ไม่ได้ดู หัวก็เก็บไว้กิน หัวก็อร่อยทุกคน ทุกคนต้องแกะเนื้อกันดีๆผมทุกคนเพราะก้าง ลองก้าง อันตรายก้างนี่แหละทุกคน นี่เราต้องแกะให้ดีนะผมทุกคน มันอันตราย นี่เราก็ฉีก มันจะได้ตำง่ายๆ น้ำพริกปลาทูแซ่บๆ ข้าวสวยร้อนๆครับผมทุกคน ผักสดๆด้วย อร่อยแน่ทุกคน หิวแล้ว ตรงนี้ผมจะเอาแค่ครึ่งหนึ่งนะ อีกครึ่งหนึ่งผมไว้กิน ทุกคน เนื้อปลาทูแน่นมาก อร่อย ทุกคนหิวแล้ว หิวข้าว เพลินด้วยทุกคนยิ่งกินยิ่งเพลิน นี่จะเก็บไว้ฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะไว้กิน หัวปลาทู หน้าท้อง ชิมหน่อย ไข่ปลาทูไม่ได้เอาเลย เดี๋ยวจะเอาไว้กินก็ได้ ก้าง ก้างเยอะอยู่ทุกคน นี่ เอาออกให้หมด ครกผมอะตำไม่ค่อยละเอียดนะทุกคน มันตำละเอียดยาก มันเบา ครกมันเล็กแล้วก็มันเบาด้วยทุกคน ต้องใช้พลังงานเยอะ คือว่าต้องใช้ตำแรงๆอะ บางทีตำแรงก็ไม่ได้เสียงดังทุกคน เดี๋ยวข้างห้องเขาจะว่าเรา เราต้องเกรงใจเขาด้วย นี่ทุกคนพอ เก็บไว้กิน กินไปเยอะแล้วตอนเนี้ย ไข่ ไข่เก็บไว้ ก็ไข่ ไข่ปลาทูแซ่บๆทุกคน อร่อย ผมได้ทำการอันนี้ทุกคน เอาก้างไปทิ้งแล้ว เอาก้างออกไปก่อน แล้วก็ตำ สี โห ในจานร่วง เดี๋ยวลงล่างก่อนทุกคน เนื้อแน่นๆทุกคน เนื้อปลาทูแน่นๆ แต่สำหรับผม ผมว่าย่างหอมกว่า ย่างหอมที่สุดแล้ว ชอบตอนย่างมาก เพราะตอนเด็กๆอ่ะ ยายผมชอบทำให้กินมากตอนน้ำพริก ยายผมทำน้ำพริกอร่อย พวกปู่ย่าน้าอาอะไรแกก็ชอบทำน้ำพริกกันเองอย่างเงี้ย ก็อร่อยแซ่บๆครับผมทุกคน ผมจะทำเป็น ผมตำแบบว่าแนวออกตอนๆเลยผมทุกคน ไม่ได้ไอ้นี่เยอะนะ ไม่ได้แบบว่าละเอียดเยอะอะไรเงี้ยทุกคน นี่เราก็ใส่เกลือ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใส่ผงชูรส ทุกคน ผงชูรสแซ่บๆ แล้วก็หยดน้ำปลาร้า เนี่ย แค่เนี้ยผมไม่ได้ใส่อะไรเยอะเลยทุกคน ใส่แค่นี้ ก็อร่อยแล้ว เดี๋ยวกระเด็น เราต้องอันนี้ก่อน วันนี้ผมใส่กระเทียมด้วยนะทุกคน เพราะรอบที่แล้วที่ผมทำ ผมใส่แค่หอมแดงนะ รอบนี้ใส่กระเทียมด้วย ป้าเตบอกว่าใส่กระเทียมอะไรได้ ผมก็ใส่เลยผมทุกคน มีทั้งพริกสดพริกแห้ง โอ้โห ลูกโดดด้วยทุกคน ผมบอกเลยว่า น่าจะเผ็ดอยู่ครับผมทุกคน คนชิมก่อน ทุกคนผมบอกเลยว่าสุดยอด อร่อยมาก ทุกคนแซ่บมากทุกคน โหย ทุกคนดู น้ำพริกปลาทูแซ่บๆทุกคน เดี๋ยวเช็ดพื้นก่อน ข้าวก็สุกแล้วทุกคน นี่ เสร็จแล้วทุกคน ข้าวสวยร้อนๆ ว้าว เดี๋ยวผมไปเอาน้ำก่อน โหทุกคนแซ่บๆ ชิมชิมชิม สุดยอด ใบแมงลักหอมมากทุกคน ผมชอบใบแมงลัก ใบแมงลักอร่อยมาก เข้ากันมากเลยทุกคน ทุกคนครับมากินข้าวด้วยกันครับผมทุกคน ยังไงก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักกันทุกคนอีกรอบนึงกันด้วยผมทุกคน นี่ทุกคนวันนี้ผมทำน้ำพริกปลาทูแซ่บๆครับผมทุกคน โอ้โห ทุกคนดู อร่อยมากทุกคน แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆด้วยผมทนที่เพิ่งหุงเสร็จนะ แหนมทุกคน ทนดูน้ำพริกปลาทู แหนมครับผมทุกคน สุดยอด ผมจะบอกทุกคนว่าใบแมงลักหอมมาก หอมอร่อยทุกคน คนดูใบแมงลัก หัวปลาทูครับผม ไข่ก้าง หัวปลาทูต้องทอดกรอบๆถึงจะอร่อยทุกคน ทนดูแหนมกับน้ำพริกปลาทูครับผม สุดยอดมาก ทนดู ใบแมงลัก ผักกาดขาว ปลาทูครับ อร่อยครับผมทุกคน ทนดู มันลงตัวมากเลยทุกคน แหนมก็เข้าใบแมงลักก็เข้าผักกาดขาวก็เข้า อร่อย กินเสร็จเราก็จะได้นอนพักผ่อนนะผมทุกคน ทุกคนดู ไข่ปลาทู สุดยอด โหทุกคนวันนี้เป็นเมนูที่อร่อยมาก ทุกคนดู ปลาทู ใบแมงลักหอมๆครับผมทุกคน ทุกคนดูใบแมงลัก โอ้โห เมื่อกี้ผมปวดคอครับผมทุกคน ดู ใบแมงลักหอมๆอีกแล้ว เป็นเมนูที่ ง่ายครับผมทุกคนลองทำดูนะ แต่ก่อนผมไม่เคยทำ น้ำพริกปลาทูนะแต่หลังๆผมทำแล้วมันอร่อยผมก็เลยติดใจครับผมทุกคน ทุกคนดูใบแมงลักอีกแล้ว บึมบั่มซัมเบ้ทุกคน ข้าวสวยร้อนๆด้วยทุกคน ทุกคนดู อร่อยมาก ทุกคนดู แหนม แหนมเนี่ยผมซื้อมาพร้อมปลาทูนะทุกคน ซื้อกับรถมอเตอร์ไซค์ที่มาขายหน้าอู่ เขามาขายผมก็ซื้อปลาทูด้วยแล้วก็ซื้อแหนมมาผมทน ดู สุดยอดมาก ปลาทูกับน้ำพริกปลาทูอยู่แล้วครับผมทุกคน ทนดู อร่อย เมนูวันนี้สุดยอด สุดยอดมากทุกคน ทุกคนลองไปทำกันดูครับผมทุกคน ผมเลยว่าอร่อย ไม่ได้ใส่อะไรเยอะเลยทุกคนใส่แค่ น้ำปลาร้าแล้วก็ผงชูรสเอง อีกนิดนึงครับผมทุกคน เพิ่มข้าวอีกนิดนึงก่อน โอ้ย สุดยอดทุกคน ทุกคนดู ทุกคนดู อร่อยมาก แหนมครับผมทุกคน ทุกคนครับผมทุกคน ยังไงต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์แล้วก็กดติดตามผมมากๆ ผมทุกคนขอบคุณมากๆจริงๆครับผมทุกคน แล้วก็ ทุกคนอยู่ที่ประเทศนอกประเทศอะไรก็ได้ แล้วก็เข้ามารับชมวิดีโอผม ผมต้องขอบคุณมากๆที่รับชมคลิปวิดีโอผมจนจบทุกคน แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอผมขอบคุณมากครับผมทุกคน สุดยอด อร่อยมากทุกคน แหนมครับผมทุกคน ดู สุดยอด อิ่มมากทุกคน โอ้ ทุกคนสุดยอดเลย อร่อยมาก ทุกคนหมดแล้วไปก่อนผมทุกคน บาย กินเสร็จ เราก็ต้องเก็บจานล้างจานอีกแล้วครับผมทุกคน โอ้ย วันนี้กินผักจนหมดเลยทุกคน โอ้ย อร่อยมาก